ผมเป็นคนหนึ่งนะครับที่กำลังเลือกซื้อ Samsung GALAXY Tab อยู่นะครับ และได้มาเห็นโปรโมชั่นดีๆนะครับของบูธ AIS นะครับผ่อนเดือนละแค่ เก้าร้อยเก้าสิบ บาทนะครับ แล้วยังได้แพ็กเกจ จี พี อาร์ เอส สามร้อย เมกนะครับ แล้วก็ค่าโทรกลับนะครับ เก้าสิบเก้า บาทต่อเดือนนะครับ และยังพร้อมได้โปรแกรม Speed Navy ที่จะได้นำทางเราไปในทุกที่ทุกทางนะครับ ถือว่าเป็นการตอบโจทย์ให้กับลูกค้าได้ดีจริงๆครับ
วันนี้มาซื้อ Samsung GALAXY Tab อะค่ะ ที่ตัดสินใจมาซื้อที่ศูนย์เนี่ยเพราะว่าปกติแล้วเป็นคนใช้ของ AIS อยู่แล้ว แล้วก็เชื่อใจในบริการของศูนย์อยู่แล้วอะค่ะ ในงานก็มีโปรโมชั่นของตัวกรุงศรี First Choice อะค่ะ ผ่อนได้ ยี่สิบ เดือน เดือนละ เก้าร้อยเก้าสิบ ก็คิดว่ามันคุ้มดีอะค่ะ เพราะว่าเหมาะกับเราแล้วก็ผ่อนสบายๆอยู่แล้วค่ะ